สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Level Up China นะครับวันนี้นะครับเป็นวิธีการถ่ายรูปแบบใหม่ของเรานะครับคือผมจะสัมภาษณ์คุณบันผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดจีนครับผม
ซึ่งพิสดารด้วยพิธีกรก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดจีนอีกคนหนึ่งคือคุณตั้มนั่นเองนะครับ
งั้นเราเรียกอันนี้ว่า Level Up Talk แล้วกันนะครับผม
<laughs> โอเค
หัวข้อวันนี้นะครับก็คือเทรนด์ตลาดจีนปีหน้าเป็นอย่างไรนะครับคุณบันครับคิดว่าปีหน้าเป็นยังไงครับ
อ่า โอเคผมอยากเติมครับว่าปี สองพันสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ด
เรา
สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันมีโอกาสอะไรให้กับพวกเราเล่นบ้างดีไหมอ่า
อืม โอเคเราเอาสักประมาณสามหัวข้อแล้วกันนะครับหัวข้อแรกผมคิดว่าน่าจะคุยถึงเรื่องประธานาธิบดีประธานาธิบดีใหม่ของอเมริกาแล้วกันนะครับอันนี้ไบเดนนะครับเพิ่งชนะการเลือกตั้งนะครับดังนั้นเกี่ยวอะไรกับไทยเกี่ยวอะไรกับจีน
อ่า อ่าเกี่ยวกับจีนก่อนดีกว่าจริงๆแล้วผมคุยกับคนจีนหลายๆคนแปลกมากคนจีนก็ไม่ชอบทรัมป์เว้ยทุกคนก็แบบบอกเอ้ยพี่บันผมเชื่อว่ามันคงจะดีขึ้นแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าทรัมป์ไม่มาทรัมป์ไม่เริ่มดำเนินนโยบายที่แบบเชิงรุกใช่ไหมครับในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการกีดกันทางการค้าเราอาจจะเห็นโอกาสใหม่ๆเราเห็นเรื่องของการเปิดมากขึ้นเช่น
ใช่ใช่
ปีที่แล้วปีปีปีนี้แหละปีสองพันยี่สิบใช่ไหมเราเห็นว่าเอ่อแบรนด์อะไรนะหัวเว่ยโดนบี้สุดๆบี้มัน
โอ้ยโดนแบน
ทุกเรื่อง
โอ้อีกอันหนึ่งด้วย TikTok นะครับเกิดอะไรขึ้นกับ TikTok
อ่า TikTok ด้วยใช่ไหม TikTok ถึงขั้นอ่า
TikTok นะครับโดนแบน
ใช่เราต้องบอกว่าก่อนจะโดนแบนต้องดิ้นถึงขั้นต้องไปหาบริษัทมาซื้อไปหาบริษัทมาร่วมทุนเราคิดว่าปีหน้าผมน่าเรื่องลิฟต์ลิฟต์จะใช้คำนี้ว่าลิฟต์เรื่องของแบรนด์น่าจะถูกเอาออกหลายตัวแล้วเราคิดว่าความสภาพปกติน่าจะกลับมาแต่อันนึงที่ผมน่าน่าดูคือผมอยากเห็นในเชิงของเทคโนโลยี
อืม
ผมอยากเห็นว่าหัวเว่ยผมเชื่อว่าถ้าเรื่องแบรนด์หมดหัวเว่ยต้องพยายามกลับมาสู้เพื่อทวงตำแหน่งบัลลังก์คืนให้ได้เพราะว่าตอนนี้บัลลังก์หัวเว่ยตกไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ จริงๆเพื่อนผมหลายคนใช้หัวเว่ยนะครับตอนนี้ก็ดาวน์โหลดอะไรของอเมริกาไม่ได้เลย <laughs> ก็แปลว่าแบบตอนนี้ถ้าปีหน้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับค้าขายกับจีนดีขึ้นแล้วเนี่ยไทยดีขึ้นหรือแย่ลง
อ่าใช่ จริงๆอยากมองแบบนี้อันนี้นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคือมามานั่งคิดเล่นๆว่า ตอนนี้ทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปจะเริ่มเห็นว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดการแบนขึ้นอีกรอบอะ ฐานการผลิตชั้นโยนตัวเองไปอยู่ที่จีนทั้ง supply chain มันจะเริ่มไม่ work ละ
โอเค
มันจะเริ่มเห็นภาพว่าเริ่มมีคนต้องถอยออกจากจีนเออมันจะเริ่มมีเทรนด์ว่าต้องถอยออกจากจีนซึ่งผมเชื่ออันนึงว่าประเทศไทยน่าจะยังเป็นหนึ่งใน
อืม
destination ที่ดีได้นะ
ใช่ใช่ถ้างั้นแปลว่าถ้าไทยดูแลตัวเองให้ดีนะครับแบบแต่งตัวให้ดีเนี่ยเราก็สามารถเป็นฐานผลิตของโลกได้
พี่พี่พูดงี้ดีกว่าอย่าสะดุดขาตัวเอง
โอเค
อ่าผมเชื่อว่าถ้าเราไม่สะดุดขาตัวเองผมว่าโอกาสไปมีแน่ๆ
จริงๆแล้วมีอีกอันหนึ่งคือประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออินเดียมีคนบอกว่าอินเดียเนี่ยตอนนี้เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีแล้วฐานการผลิตด้วยเพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างจีนกับทางอเมริกาแล้วก็คนจำนวนเยอะมากนะครับฉะนั้นปีหน้าเราต้องติดตามดูนะครับว่าการค้าขายอเมริกากับจีนเป็นยังไงนะครับแล้วก็เมืองไทยเนี่ยพยายามเกาะติดกระแสไปด้วยกันแล้วกันนะครับฉะนั้นมาประเด็นที่สองดีกว่าผมว่าคุยเรื่องของนักท่องเที่ยวไหม
อ่า ใช่ ได้เลยครับ
นักท่องเที่ยวนะครับ ปีนี้เนี่ยโควิดเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ไม่มีคน เห็นอันนึงครับเราเห็นการกระเสือกกระสนและการดิ้นรน
อือฮึเช่น
คนอยากเข้ามานะเฮ้ยแปลกดีตอนนี้คนก็เริ่มพยายามหาทุกวิถีทางเพียงแต่ว่าเงื่อนไขการเข้ามามันยังแพงเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวแพงเนี่ยนอกจากจ่ายเงินเราต้องอยู่สิบสี่วัน
โอเค โอเค อ๋อใช่ถูก
อ่าเราต้องเราต้องพักสิบสี่วันซึ่งคือมาอยู่สิบสี่วันเที่ยวเสร็จกลับบ้านอยู่อีกสิบสี่วันท่องเที่ยวจะเป็นอะไรอ่าจริงๆพี่พี่เห็นอันนึงว่าท่องเที่ยวมันจะมีการเปลี่ยนขั้วบางอย่างเปลี่ยนขั้วคือเราอาจจะเห็นว่าธุรกิจท่องเที่ยวอาจจะไม่บูมเหมือนเดิม
โรงแรม โอเค ปีหน้าปีหน้าโอกาส อืม ถูก
คือคือจริงๆเราก็ทำท่องเที่ยวเราก็เชียร์อยากให้มันบูมนะแต่ว่าเอา
ใช่ถูก
fact เลยเรารู้สึกว่าท่องเที่ยวอาจจะไม่บูมเหมือนเดิมเราคิดว่ากลายเป็นคนจะเปลี่ยนคืออยากกลับมาทำงาน
โอเค โอเค
แต่ทีนี้วันนี้ให้ดูรอบใหม่ของปีหน้าคนที่เข้ามาจะไม่ได้เข้ามาเพื่ออยากทำธุรกิจท่องเที่ยวแต่อยากมาทำอีคอมเมิร์ซในประเทศไทย
อีคอมเมิร์ซในประเทศไทย
ซึ่งเราเห็นนะสินค้าจีนใช่ป่ะ
โอเค
คนก็มาเปิดร้านเปิด Shopee เปิด Lazada เปิดเต็มไปหมดเลย
งั้นงั้นกลับมาเรื่องของเอ่อท่องเที่ยวก่อนว่าถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าควรจะปรับตัวไงครับปีหน้า
โหนี่ตอบยากมากเลย
หรือว่าแบบแบรนด์ไทยที่ขายจีนหลักๆอยู่เลยอ่ะอืม
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไม่ได้มาเราก็ไปหาเขาดิอ่าแสดงว่าต้องปรับตัวด้วยกันว่าต้องหาทางไปหาเขาได้มากขึ้นอ่า
อืม โอเค นั่นก็คืออีคอมเมิร์ซ
ผมมองว่าอีคอมเมิร์ซครับคือคือยังไงอีคอมเมิร์ซที่ประเทศจีนผมเชื่ออันหนึ่งมันเป็นตลาดที่โตเรื่อยๆมันยังไม่มันยังไม่ตันอ่ะ
อันที่ สาม ที่น่าสนใจเลยก็คือ e-commerce นะครับ
อ่า
คราวนี้ e-commerce ของไทยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าเป็นสมมติเป็น เอส เอ็ม อี ผมทำผลไม้อบแห้งอ่าผมขายไปเมืองจีนได้ไหม
อืม ทำได้ซึ่งคราวนี้เรื่องสินค้าเราต้องมองให้ลึกมากขึ้นคือแต่เดิมเนี่ยมันคือการหา distribution ว่าฉันทำเสร็จแล้วทำผลไม้อบแห้งฉันทำมะม่วง
อืม
ขายที่ไหนดีฉันรู้จักร้านค้าตัวนี้ฉันก็ไปฝากวางฝากวางฝากวางมันจะไม่ภาพมันจะไม่ใช่ภาพของการผลิตสินค้ามาฝากวางอีกต่อไป
โอเค
อ่ามันต้องลึกขึ้นว่าเอาเข้ายังไงเข้าโดยวิธีไหนเก็บที่คลังไหนเก็บโกดังสินค้าไหนแล้วจะขายยังไง
อื ม อ่ะงั้นสามอันที่เราคุยกันแล้วนะครับ ก็คือเรื่องประธานาธิบดีใหม่ของเรา <laughs> ไอ้ของของเอ่ออเมริกานะครับ แล้วก็เรื่องที่ สอง คือท่องเที่ยวนะครับว่าจะทำยังไง
ท่องเที่ยว
อันที่ สาม ก็คืออีคอมเมิร์ซในฝั่งจีน
อืม
ก่อนจบคลิปวิดีโอผมคิดว่าน่าจะคุยถึงเรื่องอีคอมเมิร์ซฝั่งไทยด้วย เพราะว่ามันมี movement ใหม่ที่เราได้ยินมาที่น่ากลัวมาก อาจจะอยากเตือนทุกๆคนไว้นะครับ นั่นก็คือ
โรงงานที่จีนเริ่มดิ้นรนอยากจะมาเปิด Account Shopee Lazada ในประเทศไทยจริงๆพี่มีตัวเลขว่าปีที่แล้วเรารู้จักกฎ
โอเค
แปดสิบ ยี่สิบ ป่ะ
อ่า
เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าใน Shopee แถวเป่าคือร้านคนจีน
oh no
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้านค้าคนไทยและที่มันกลับกว่านั้นเว้ยรายได้
oh no
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากร้านคนจีน
โอ้โห
และรายได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือร้านค้าของคนไทยที่อยู่ในนั้น
อือหือ
ทีนี้ที่มันน่ากลัวคือปีหน้าคุณนี่ขนลุกนิดนึงนะครับ หนาว ปีหน้าเนี่ย สองพั ยี่สิบเอ็ด เราเตรียมดูกองทัพโรงงานจีนจะหาทางเปิดร้านหรือเปิด account Shopee Lazada และคอยดู Facebook TikTok เดี๋ยวเขามาเปิดเองแน่นอน ซึ่งน่ากลัวตรงไหนรู้ป่ะ น่ากลัวตรงที่ว่าคนจีนน่ะสิ่งหนึ่งที่จีนกับไทยนะครับทำตลาดยากมากสำหรับพวกเรานะ
โอเค
คนจีนทุ่มโฆษณาไม่อั้นทุ่มทำคอนเทนต์ไม่อั้นยินดีทำคอนเทนต์ยินดีโฆษณาเพราะเขารู้ว่าการขายให้ได้คือการลงโฆษณาให้เต็มที่ส่วนใหญ่แล้วคือเราจะไม่รีบลงทุนตรงนี้เราเรามองว่าเราอยากจะใช้ทุนต่อทุน
โอเค อืม
ก็คือขายได้ค่อยเอาเงินมาลงกำไรขายได้กำไรค่อยมาลงโฆษณาซึ่ง
ใช่ ขายได้เราค่อยมาใช้ งั้นต้องระวัง
ให้ระวังตรงนี้ครับปีหน้าคุณเตรียมตัวดูครับใครที่ดี happy กับตลาดขายออนไลน์อยู่ปีหน้าต้องปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่
โอเคนะครับนั่นก็คือสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบแนวนี้เป็น
ครับผม
Level Up Talk นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้กดไลค์กันเยอะๆนะครับ
บอกคอมเมนต์ไว้หน่อยคอมเมนต์ไว้หน่อยอยากรู้เขาอ่าเขาเรียกว่าอยากรู้ความเห็นของพวกเราว่าแบบเฮ้ยเราชอบไหมกับ
อ่าใช่
session แบบนี้จริงๆผมว่าก็ดีเหมือนกันเพราะว่าแปลกใจนี่คือครั้งแรกที่เราทำวิดีโอแบบนี้ด้วยกันนะ <laughs> จริงๆเราทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วนะปกติเราทำคลิปแยกคนละตัวคนละตัวคนละตัวนี่ลองเอามาลง
ใช่ใช่ แยกคนละตัว ออกสัมมนาก็คนละตัวเลย
ใช่ใช่
อันนี้มารวมกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด
ใช่
subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมตั้มอิทธิชัยรักวิสุนทรครับ แล้วก็คุณ
บรรผู้ชมเจริญครับ
ลาไปก่อนครับ
จากรายการ
เอ่อ Level Up Talk ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ